ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หมู่ 3 บ้านนาอุดม ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของสมาชิกผู้ปลูกมันสำปะหลังในชุมชน เป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนปัจจัยการผลิตที่มีราคาแพง เช่น ปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง และวัสดุการเกษตรอื่น ๆ ปัจจุบันมีสมาชิกรวม 30 ราย พื้นที่รวม 320 ไร่ ประธานคือนายสว่างพังเกิด วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานโครงการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน 1. เพื่อให้สมาชิกและเกษตรกรมีความรู้เรื่องการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย 2. เพื่อส่งเสริมสมาชิกและเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตด้วยการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกวิธี 3. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยของชุมชน 4. เพื่อบริการตรวจวิเคราะห์ดิน และให้คำแนะนำในการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยแก่เกษตรกรในพื้นที่ ผลสำเร็จของการดำเนินงาน จากแปลงทดสอบการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินพบว่า ก่อนใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เกษตรกรได้รับผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 3,530 กิโลกรัมต่อไร่ หลังใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ได้ผลผลิตที่ 6,350 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้นจำนวน 2,820 กิโลกรัมต่อไร่ ขายผลผลิตราคากิโลกรัมละ 2 บาท 10 สตางค์ เกษตรกรจะได้เงินจำนวน 13,335 บาท นำไปหักลบต้นทุนการผลิตจำนวนไร่ละ 3,750 บาท เกษตรกรจะได้กำไรไร่ละ 9,585 บาท แนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานในอนาคตนั้น ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มีแนวทางในการเชื่อมโยงการดำเนินงานกับแปลงใหญ่มันสำปะหลัง บ้านนาอุดม หมู่ 3 ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีการร่วมดำเนินงานโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด แผนกิจกรรมการดำเนินงาน 3 ด้าน ด้านการส่งเสริมการผลิต ประกอบด้วยกิจกรรมการส่งเสริมการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรและนวัตกรรมเพื่อลดต้นทุนการผลิต กิจกรรมที่ 2 การจัดตั้งกองทุนปุ๋ยเพื่อใช้ในกิจกรรมการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ด้านการพัฒนาคุณภาพผลผลิต ได้แก่ การสร้างการรับรู้เรื่องการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังคุณภาพ การผลิตมันสำปะหลังคุณภาพ การบริหารจัดการเครื่องจักรกลการเกษตร ด้านการตลาด ได้แก่กิจกรรมการเชื่อมโยงการตลาดกับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ และการจัดหาช่องทางการตลาดออนไลน์